สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอเชิญทุกท่านรับฟังสปอย มหาสงครามแห่งท้องทะเล ในปืนใหญ่จอมสลัดคำเตือนคลิปนี้มีสปอย ใครที่ชอบฟังสปอยอยู่แล้ว ก็อย่ารีบปิดคลิปนี้ไปไหนนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นโดยอ้างอิงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ อาจมีการเพิ่มเติมเสริมแต่ง เพื่อให้หนังมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น ทางผู้จัดทำมิได้มีเจตนาล่วงเกินจากใจจริง หากมีความผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อราวๆปีพ.ศ. 2101 ณ มหานครลังกาสุกะ หรือที่ในปัจจุบันเรียกว่าปัตตานี มีกษัตริย์ปกครองพระนามว่าราชามันโซชา พระองค์มีทายาททั้งหมด 6 พระองค์ ประกอบด้วยพระโอรสหรือลูกชาย 2 พระองค์ ได้แก่เจ้าชายบาฮาดู และเจ้าชายบีมา พร้อมทั้งพระธิดาลูกสาวอีก 4 พระองค์ คือเจ้าหญิงฮิเจา เจ้าหญิงบีรู เจ้าหญิงอูงู และเจ้าหญิงอามัส แต่เจ้าหญิงอามัสน้องคนสุดท้อง สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังเยาว์จึงคงเหลือพระโอรสและธิดาที่เจริญพระชนษาอยู่เพียง 5 พระองค์เท่านั้นหลังจากครองราชย์มา 8 ปี ราชามันโซชาก็สิ้นพระชนจากไป ทำให้เหล่าขุนนางทำการแต่งตั้งให้เจ้าชายบาฮาดู โอรสองค์โตขึ้นรับตำแหน่งกษัตริย์ และครองราชย์มาถึง 11 ปี กระทั่งเจ้าชายบีมาผู้เป็นน้องเกิดความอิจฉาริษยา อยากขึ้นเป็นกษัตริย์เสียเอง แถมยังมีพวกขุนนางคอยยุยงบิ้วอารมณ์อยู่ข้างหลัง พระองค์จึงเกิดหน้ามืดตามัว ส่งคนมารอบสังหารเจ้าชายบาฮาดู พี่ชายแท้ๆของพระองค์จนสิ้นพระชนแต่เวรกรรมย่อมมาเร็วเหมือนจรวด พระองค์ถูกพวกขุนนางหักหลัง เจ้าชายบีมาจึงถูกพิพากษาประหารชีวิต และสิ้นพระชนตามพี่ชายของตนเองไปทำให้ตอนนี้บนบัลลังก์นั้นว่างเปล่า เมื่อไม่มีเจ้าชายอยู่รับตำแหน่งกษัตริย์ เหล่าขุนนางที่ต้องการยุติการชิงบัลลังก์ไว้ชั่วคราว เนื่องจากภายในเมืองกำลังซบเซา จึงจำใจลงมติแต่งตั้งให้เจ้าหญิงฮีเจา ราชธิดาองค์โตของราชามันโซชา ขึ้นครองราชย์เป็นรายากษัตริย์หญิงองค์แรกแห่งประวัติศาสตร์ของลังกาสุกะ ทรงพระนามใหม่ว่ารายาฮีเจาวันเวลาผ่านไปจนถึงปีพ.ศ. 2136 รายาฮีเจา มุ่งมั่นพัฒนาดูแลบ้านเมืองด้วยความภาคเพียร อีกทั้งยังคอยสร้างมิตรไมตรีกับนครต่างๆ รวมไปถึงการค้าขายกับต่างชาติ ทำให้เศรษฐกิจการค้าของลังกาสุกะกลับมาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเรียกได้ว่านี่คือนครทองคำแห่งท้องทะเลเลยทีเดียวพระองค์ได้พิสูจน์ตนแล้วว่าแม้จะเป็นหญิงก็สามารถปกครองบ้านเมืองให้ยิ่งใหญ่ได้ทำให้พระนามของรายาฮีเจาไม่เพียงเป็นที่รู้จักในคาบสมุทรมาลายูเท่านั้น แต่ชื่อเสียงของท่านยังเลื่องลือขจรไปทั่วโลก แต่ด้วยความมั่งคั่งนี้เองกลับทำให้บรรดาเมืองใหญ่ต่างแดนอย่างนครศรีธรรมราช รวมไปถึงกลุ่มกบฏและโจรสลัดในท้องทะเล เริ่มสนอกสนใจและคิดอยากจะบุกยึดครองลังกาสุกะทำให้สงครามก่อตัวขึ้นเป็นระยะทางด้านองค์รายาฮีเจาจึงเริ่มหวั่นพระทัยเกรงว่าลังกาสุกะจะแพ้สงครามและถูกยึดครองเนื่องจากนครแห่งนี้มีศัตรูอยู่รอบด้านแถมเรายังขาดนักรบฝีมือดีและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะใช้ต่อสู้พระองค์จึงเร่งจัดการแข่งขันคัดเลือกทหารมากฝีมือเข้าสู่กองทัพทำให้รายาฮีเจาได้ตัวยะรังหนุ่มนักสู้สุดแกร่งที่หน้าเหมือนจอมโจรบั้งไฟมาเป็นแม่ทัพและองครักษ์ส่วนพระองค์อีกทั้งรายาฮีเจายังติดต่อไปหายานิสบลีปราชญ์นักสร้างอาวุธชาวดัสเพื่อขอให้เขาช่วยสร้างอาวุธมาใช้ป้องกันเมืองทางคุณยานิสบลีจึงสร้างมหาปืนใหญ่ที่ทรงอานุภาพที่สุดขึ้นมาจากนั้นจึงออกเดินทางเพื่อนำปืนใหญ่ไปถวายให้องค์รายาฮีเจาด้วยตัวเองโดยยานิสบลีได้เดินทางมาพร้อมกับลูกศิษย์ชาวจีนที่ชื่อลิ่มเคียมแต่ระหว่างทางพวกเขากลับถูกกลุ่มโจรสลัดลึกลับนามว่าอีกาดำที่นำโดยเจ้าชายราวัยและซาเลมเข้าโจมตีเนื่องจากพวกมันตั้งใจจะขโมยมหาปืนใหญ่ไปใช้เองเหตุการณ์นั้นทำให้ยานิสบลีถูกดับชีวิตอย่างน่าเวทนามิหนำซ้ำเรือก็โดนระเบิดจนไม่เหลือซากทำให้มหาปืนใหญ่ได้จมลงสู่ก้นมหาสมุทรมีเพียงลิ่มเคียมเท่านั้นที่รอดชีวิตและโชคดีที่เขาได้ลุงอัญญาชาวเลที่บังเอิญแล่นเรือผ่านมาช่วยพาเขากลับไปรักษาตัวที่หมู่บ้านส่วนทางกลุ่มโจรสลัดของราวัยที่พยายามกู้มหาปืนใหญ่กลับมาหลายต่อหลายหนมันก็ล้มเหลวไปเสียทุกครั้งมหาปืนใหญ่ได้จมอยู่ณจุดลึกสุดของทะเลอีกทั้งยังมีคลื่นเสียงของมหาสมุทรรบกวนแม้แต่ซาเลมหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดอีกาดำที่เป็นผู้มีวิชาอาคมแกร่งกล้าก็ไม่สามารถดำลงไปกู้มหาปืนใหญ่ขึ้นมาได้อีกด้านหนึ่งองค์รายาฮีเจาเมื่อทราบข่าวว่ายานิสบลีถูกสังหารกลางทะเลพระองค์ก็ยิ่งทรงวิตกแต่ทุกอย่างก็ต้องเดินหน้าต่อองค์ท่านได้เร่งจัดงานประชุมพันธมิตรตามนครต่างๆแต่ระหว่างงานประชุมพระองค์กลับถูกพวกโจรสลัดอีกาดำของซาเลมโจมตีหมายจะสังหารองค์รายาให้สิ้นอย่างดีที่แม่ทัพยารังสามารถปกป้องทุกคนไว้ได้อีกทั้งเขายังสังหารเมียของซาเลมได้สำเร็จแต่ยารังกลับพลาดท่าโดนเล่นงานด้วยพิษจนใบหน้าซีกขวาต้องเสียโฉมทำให้ซาเรมยังคงหนีรอดไปได้จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาทางลิ่มเคียมที่ตอนนี้ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่หมู่บ้านเผ่าเลดาของลุงอัญญาซึ่งทางลิ่มเคียมก็ปรับตัวเข้ากับชาวเผ่าทุกคนได้เป็นอย่างดีเนื่องจากคนบนเกาะนั้น friendly สุดๆโดยเฉพาะกับหลานชายบุญธรรมของลุงอัญญาที่ชื่อว่าเจ้าปารีเวลาลิ่มเคียมประดิษฐ์อะไรออกมาปารีก็มักจะเป็นคนแรกที่ได้ทดสอบตัวอย่างเช่นตีนกบอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราว่ายน้ำได้เร็วขึ้นหรือจะเป็นเครื่องร่อนอันนี้ต้องทดสอบเองอะนะเพราะมันอันตรายเกินไปสำหรับเด็กและอยู่มาวันหนึ่งลุงอัญญาก็พาปารีเดินทางไปยังเกาะปริศนาที่นั่นทุกคนจะได้พบกับปู่กระเบนขาวปรมาจารย์วิชาดูหลำคือวิชาอะไรนะเอาก็ดูหลำไงโอ้ยไอเราก็นึกว่าสละอำ
เอาหอหีบมา
ศาสตร์แห่งพลังที่จะทำให้คนกับปลาเป็นหนึ่งเดียวกัน วิชาที่ชาวเลน้อยคนนักจะฝึกสำเร็จ โดยลุงอัญญาได้พาปารีมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์กับปู่กระเบนขาว พร้อมทั้งขอร้องให้ปู่ฝึกวิชาดูหลำขั้นสุดยอดให้ปาลีหน่อย เนื่องจากเจ้าหนูเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษตรงตามตำรา เหมาะมากที่จะฝึกให้เป็นปรมาจารย์คนต่อไป แต่ทางปู่กระเบนขาวกลับปฏิเสธ เพราะวิชาดูหลำระดับ master นั้นควบคุมยากเกินไป คนส่วนใหญ่ที่ฝึกเนี่ยก็มักจะโดนด้านมืดเข้าครอบงำจนกลายเป็นคนชั่วช้ากันแทบทุกราย พอลุงอัญญาได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเซ็งที่ถูกปฏิเสธ แกจึงตัดสินใจจะสอนวิชาดูหลำขั้นพื้นฐานให้ปารีแทน เพราะตัวแกเองก็พอจะมีวิชาอยู่บ้าง การฝึกฝนนั้นเริ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ลุงอัญญาอธิบายว่าวิชาดูหลำนั้นมีทั้งหมด 3 ขั้น โดยขั้นแรกที่ปารีต้องเรียนจะเป็นระดับอนุบาลเบเบที่ชาวเลใช้สำหรับหาปลา นั่นคือการแยกแยะเสียงของปลาเพื่อจำแนกชนิด คือฟังแล้วรู้เลยว่าอ๋อนี่ปลาทูน่านะ ส่วนนั่นปลาแซลมอน แถมยังสามารถอ่านความรู้สึกของปลาออกด้วย ถ้าเราเข้าใจปลา เราก็จะรู้แหล่งที่อยู่ของมัน ทีนี้แหละก็สบายเลย จะจับปลากินที ปลาอยู่ตรงไหนเรารู้หมด ด้วยการตั้งสมาธิ สัมผัสถึงอากาศ อุณหภูมิ ความชื้น กระแสน้ำ กระแสลมที่สัมผัสร่าง มันจะทำให้เรารู้ความสัมพันธ์ระหว่างดินฟ้าอากาศ แถมยังสามารถคาดการณ์ได้ว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกอีกด้วยอาจจริงๆ ถ้าเกิดมีเมฆขมุกขมัวมาเนี่ยก็ฝนตกแน่ๆล่ะนะ ขั้นที่ 2 คือการส่งพลังเสียงแหวกน้ำทำให้เราสามารถควบคุมปลาและบังคับให้มันทำสิ่งที่เราต้องการได้ เช่นการใช้ปลาโจมตีศัตรู แต่โดยทั่วไปก็สั่งได้แค่ปลาตัวเล็กๆนะครับ ถ้าจะสั่ง size big อย่างฉลามกระเบนหรือวาฬเนี่ยมันต้องระดับ master เท่านั้น ส่วนขั้นสุดท้ายคือขั้นสูงสุด นั่นคือการฝึกจิตให้ว่างเปล่า ละทิ้งทุกสิ่ง ความรัก โลภ โกรธ หลง ตัดกิเลสในใจให้หมดสิ้น เมื่อใดที่จิตใจปล่อยวาง ร่างกายของเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับทะเล เราจะสามารถพูดคุยกับปลาได้ และหายใจใต้น้ำได้อย่างอิสระ ซึ่งในปัจจุบันมีเพียงปู่กระเบนขาวเท่านั้น ที่สามารถฝึกดูหลำขั้นสุดท้ายได้สำเร็จ ทางปารีเองก็ตั้งใจฝึกฝนจนสามารถใช้วิชาดูหลำระดับพื้นฐานทั้งสองขั้นได้อย่างช่ำชอง กระทั่งเวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนโกหก ปารีได้เติบโตเป็นหนุ่มรูปงาม แถมยังหน้าเหมือนขุนพันธ์และได้แต่งงานกับคนรักที่ชื่อบินตัง เพื่อนสนิทในสมัยเด็กที่ข้าม friend zone มาเป็นคู่ชีวิต ตอนนี้ปารีของเราสุดแสนจะมีความสุข ถ้าหนังจบลงตรงนี้ก็คงดี แต่คนสร้างเขาไม่ได้ใจดีกับพระเอกสักเท่าไหร่นะสิครับ ในวันหนึ่ง ปารีก็บังเอิญมาเห็นลุงอัญญากับลิ่มเคียมได้ตั้งกลุ่มนักรบหน้ากากออกดักซุ่มโจมตีเรือของกลุ่มโจรสลัดอีกาดำเพื่อตัดกำลังกองทัพของพวกมันทำให้ปาลีตัดสินใจขอเข้าร่วมกลุ่มและช่วยจัดการกองเรือของพวกอีกาดำไปได้หลายลำพวกเขาคิดว่าแผนการไปได้สวยและไม่มีทางที่พวกมันจะรู้โดยที่กลุ่มตัวเอกของเราไม่ทราบเลยว่าตอนนี้ราไวกับซาเลมกำลังวางแผนเอาคืนพวกปาลีอยู่อีกาดำจ้องจะเล่นคุณจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาทางลังกาสุกะที่ตอนนี้องค์รายาฮีเจาได้วางแผนจะเชื่อมสัมพันธไมตรีกับนครปาหังเมืองที่มีพร้อมทั้งกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมสรรพรายาฮีเจาจึงต้องการให้น้องสาวคนสุดท้องอย่างเจ้าหญิงอูงูอภิเษกสมรสกับเจ้าชายปาหังนี่เป็นทางเดียวที่ลังกาสุกะจะได้กองทัพสุดยิ่งใหญ่มาช่วยปกป้องบ้านเมืองแต่ทางเจ้าหญิงอูงูที่เป็นคนรักอิสระและชอบการประจนภัยกลับไม่ต้องการแต่งงานโลกนี้มีอะไรให้ออกไปสำรวจอีกตั้งเยอะใครจะบ้ามาแต่งงานแล้วขุกอยู่แต่ในวังฮะองค์หญิงถึงขนาดไล่ให้เจ้าชายปาหังไปไกลๆไปไปไปนี่ถ้าเป็นคนอื่นคงกระโดดใส่พี่ติ๊กไปแล้วแต่เธอบอกไม่ใช่สเปคไม่สนไม่สนด้านเจ้าชายปาหังถึงจะโดนปฏิเสธแต่แกก็ดันชอบผู้หญิงห้าวๆนิสัยดื้อๆซะอย่างนั้นจนสุดท้ายทั้งโดนพี่บังคับทั้งประโยชน์สุขของบ้านเมืองเจ้าหญิงอูงูก็ต้องฝืนใจมั่นกับเจ้าชายปาหังทั้งน้ำตาอยู่ดีเพราะมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหญิงหลังจากได้พันธมิตรสุดแข็งแกร่งมาองค์รายาฮีเจ้าก็สั่งให้ทีมนักประดิษฐ์หลวงลงมือสร้างปืนใหญ่เลียนแบบของคุณยานิสบลีขึ้นมาแต่มันก็ล้มเหลวเป็นได้เพียงของก๊อปตามตลาดนัดเป็นเหตุให้พระองค์ยิ่งกังวลพระทัยว่าทำไมบ้านเมืองเราเนี่ยถึงไม่มีคนเก่งๆที่สามารถสร้างปืนใหญ่ดีๆขึ้นมาได้เลยกระทั่งตอนนั้นขุนนางใหญ่ที่ชื่อท่านโตรามันได้กราบทูลว่าเขาได้ข่าวจากชาวฮอลันดาว่าลูกศิษย์ของคุณยานิสบลีที่ชื่อลิ่มเคียมยังมีชีวิตอยู่และกำลังหลบซ่อนตัวอยู่ณเกาะของเผ่าเลดะไม่แน่ลิ่มเคียมผู้นี้อาจเป็นคนที่สามารถสร้างมหาปืนใหญ่กระบอกใหม่ให้เราได้สำเร็จประจวบเหมาะจังหวะนั้นเจ้าหญิงบิรูน้องคนรองก็บังเอิญมาได้ยินอีกทั้งพระองค์ยังมีเพื่อนสาวที่ชื่อลิ่มกอเนียวแล้วก็บังเอิญบังเอิญอีกแหละเธอคนนี้คือน้องสาวแท้ๆของลิ่มเคียมเจ้าหญิงบิรูและอูงูจึงขออนุญาตพาลิ่มกอเนียวไปตามหาลิ่มเคียมที่เกาะเผ่าเลดะทางองค์รายาก็ทรงอนุญาตพร้อมทั้งสั่งให้ยะรังติดตามไปดูแลเจ้าหญิงทั้งสองอย่างใกล้ชิดจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาทางปาลีกับพวกที่พากันออกเล่นงานกองเรือของโจรสลัดอีกาดำเหมือนอย่างเคยแต่คราวนี้มันต่างออกไปบนเรือลำนี้กลับไม่มีพวกมันอยู่เลยสักคนลุงอัญญาจึงอาสาเข้าไปตรวจดูด้านล่างและจังหวะนั้นเองเหล่าโจรสลัดอีกาดำที่ดักซุ่มอยู่บนบกก็ระดมยิงโจมตีใส่พวกเขาตามแผนตลบหลังที่พวกมันวางไว้ทำให้ลุงอัญญากับเพื่อนร่วมทีมทุกคนพลาดท่าเสียชีวิตคาลำเรือ ส่วนลิ่มเคียมก็บาดเจ็บอาการสาหัสทำให้ปาลีต้องรีบพาลิ่มเคียมหนีกลับมาที่เกาะแต่พวกเขาก็ต้องช็อกเมื่อพบว่าเกาะบ้านเกิดสุดสงบนั้นถูกกลุ่มสลัดอีกาดำทำลายสิ้นไม่มีเหลือไร้ผู้รอดชีวิตแถมบินตังคนรักของปาลีและบรรดาผู้หญิงบนเกาะทั้งหมดได้ถูกพวกมันลักพาตัวไปแล้วปาลีที่โกรธสุดขีดจึงตัดสินใจลุยเดี่ยวกลับไปที่เรือของพวกอีกาดำแต่สุดท้ายเขาก็พลาดท่าถูกเล่นงานจนหมดสติและถูกจับถ่วงน้ำให้ตุยคาทะเลเมื่อปาลีได้สติตื่นขึ้นมาเขาก็ได้พบกับร่างอันไร้วิญญาณของหญิงสาวชาวเผ่ามากมายรวมไปถึงบินตังคนรักของเขาเองก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วปารีเจ็บช้ำดังคนตายทั้งเป็นที่วันนี้เขาต้องสูญเสียทุกสิ่งปารีจึงตัดสินใจจะบุกไปยังฐานของพวกอีกาดำและกำจัดพวกมันทุกคนส่วนทางริมเคียมที่รออยู่ที่เกาะก็ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหญิงบิรูที่นำกำลังมาตามหาเขาที่เกาะพอดีโดยริมเคียมนั้นดีใจมากที่ได้พบกับริมกอเนียวน้องสาวของตนอีกครั้งทางเจ้าหญิงบิรูจึงยื่นข้อเสนอว่าลิมเคียมกับน้องสาวจะได้เดินทางกลับบ้านเกิดที่จีนถ้าลิมเคียมยอมช่วยลังกาสุกะสร้างมหาปืนใหญ่ไว้ใช้ต่อสู้กับพวกโจรสลัดซึ่งแน่นอนว่าลิมเคียมตอบตกลงแต่ตอนนั้นพวกโจรสลัดที่นำโดยราไวกับซาเลมก็ได้บุกมาโจมตีพวกเขาแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้ยารังกับทหารที่มีจำนวนน้อยกว่าพลาดถูกเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บอีกทั้งเจ้าหญิงทั้งสองรวมถึงลิมเคียมและน้องสาวก็ถูกพวกมันจับไปเป็นตัวประกันที่ฐานใหญ่ยะรังในสภาพสะบักสะบอมจึงแอบติดตามไปช่วยเขาได้รอบเข้าไปในฐานและไล่เก็บพวกตัวประกอบไปทีละคนกระทั่งยะรังบังเอิญมาพบกับปาลีที่แอบบุกเข้ามาเหมือนกันทั้งคู่ที่ไม่มีเวลาคุยจึงตกลงร่วมมือกันแบบงงๆแท็กทีมจัดการพวกโจรสลัดจนสามารถช่วยเหลือเจ้าหญิงทั้งสองออกมาได้แต่อย่าลืมว่านี่มันถิ่นตัวร้ายเรื่องจำนวนไม่ต้องพูดถึงโอ้โหมันมีกันเพียบทั้งยะรังกับปาลีที่สู้ไม่ไหวจึงไม่สามารถเข้าไปช่วยลิ่มเคียมกับน้องสาวออกมาได้แถมเจ้าหญิงอูงูก็พลาดโดน damage เจ็บขาตกน้ำทำให้ปาลีตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยส่วนยะรังกับเจ้าหญิงบีลูก็ไม่มีทางเลือกนอกจากหนีเอาตัวรอดกลับไปที่เมืองก่อนทางปารีกับเจ้าหญิงอูงูดูท่าจะไม่รอดเพราะซาเลมได้ใช้วิชาดูหลำด้านมืดเข้าโจมตีใส่พวกเขาแต่ก็เหมือนสวรรค์ยังเข้าข้างปู่กระเบนขาวที่สัมผัสถึงพลังของปาลีได้ก็โผล่มาช่วยทั้งสองไว้แบบทันท่วงทีและพาพวกเขาหนีกลับไปพักฟื้นที่เกาะส่วนตัวทางเจ้าหญิงอูงูก็ขอร้องให้ปู่กระเบนขาวช่วยพาเธอไปส่งที่เมืองลังกาสุกะแต่มันก็ไม่ได้เพราะตอนนี้ทะเลเข้าสู่หน้ามรสุมมหาสมุทรจะเกิดพายุคลื่นลมแรงออกเรือไปก็มีแต่จะกลายเป็นอาหารปลาซากุระทำให้ทั้งสามต้องทนใช้ชีวิตอยู่บนเกาะร่วมกันไปอีกเป็นเดือนส่วนปารีที่ยังโกรธแค้นกลุ่มโจรสลัดอีกาดำจึงขอร้องให้ปู่กระเบนขาวสอนวิชาดูหลำขั้นสุดยอดให้เขาทีเพื่อที่เขาจะได้กลับไปแก้แค้นแต่ปู่แกก็ไม่ยอมสอนถ้าปาลีจะใช้วิชานี้ทำร้ายคนอื่นมีหวังถูกด้านมืดเข้าครอบงำแน่ สิ่งที่ปาลีต้องฝึกในตอนนี้คือการให้อภัยตั้งหากถึงสังหารพวกโจรสลัดไปทุกคนที่ปารีรักก็ไม่ฟื้นกลับขึ้นมาอีกแล้ว ตัดภาพกลับมาทางเจ้าหญิงบิรูและยะรังที่เพิ่งหนีตายกลับมาถึงลังกาสุกะยะรังนั้นบาดเจ็บสาหัสทำให้ต้องรีบเข้ารับการรักษาโดยด่วนส่วนองค์รายาฮีเจาก็ถึงกับเสียพระทัยอย่างหนักเมื่อรู้ว่าน้องสาวอย่างเจ้าหญิงอูงูได้หายตัวไปยะรังจึงกราบทูลขออภัยโทษและสาบานว่าเขาจะเป็นคนไปตามหาเจ้าหญิงอูงูกลับมาให้จงได้รวมถึงยังขออนุญาตนำกำลังทหารบุกไปถล่มฐานของอีกาดำหลังจากหน้ามรสุมจบลงซึ่งองค์รายาฮีเจ้าก็ทรงอนุญาตพร้อมมอบกำลังทหารติดตามไปทั้งหมด 29 นายส่วนทางลิ่มเคียมที่ยังคงถูกจับอยู่ในฐานของราวัยกับซาเลมก็ถูกพวกมันบังคับให้สร้างปืนใหญ่เพื่อนำมาใช้ทำลายลังกาสุกะและถ้าลิ่มเคียมไม่ยอมลิ่มกอเนียวน้องสาวของเขาจะต้องถูกโจรสลัดนับร้อยคนแซนวิชแน่เป็นเหตุให้ลิ่มเคียมไม่มีทางเลือกนอกจากยอมทำตามที่พวกมันสั่งมิหนำซ้ำราวัยกับซาเลมยังจัดการประชุมสหพันธมิตรโจรสลัดขึ้นมาเพื่อวางแผนรวมกำลังบุกยึดลังกาสุกะให้จงได้จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่ปารีหลังจากถูกปฏิเสธมันก็ทำให้เขายิ่งหงุดหงิดจนกระทั่งในตอนค่ำปารีก็เริ่มได้ยินเสียงอะไรบางอย่างซึ่งมันก็คือเสียงของปู่กระเบนดำนักโทษของปู่กระเบนขาวแถมยังหน้าเหมือนกันด้วยแฮะโดยปู่กระเบนดำได้เล่าว่าเขาถูกจับมาขังในถ้ำนี้เนื่องจากตัวเขาเป็นผู้สำเร็จวิชาดูหลำขั้นสุดยอดอีกทั้งปู่กระเบนดำยังบอกอีกว่าถ้าปารีอยากเรียนเขาจะสอนให้พอปู่แกได้สอนวิชานี้ให้กับลูกศิษย์มาแล้วนับไม่ถ้วนแม้แต่หัวหน้าโจรสลัดอีกาดำอย่างซาเลมก็เป็นหนึ่งในศิษย์เอกของแกด้วยซึ่งก็แน่นอนครับปารีตอบรับคำเชิญทันทีไม่มีรีรอเขาได้ฝึกฝนมันด้วยความแค้นและความเกลียดชังจนสามารถพัฒนาทักษะการใช้พลังได้อย่างรวดเร็วปารีแอบมาเรียนกับปู่กระเบนดำทุกคืนอย่างลับๆทำให้ปารีนั้นเริ่มถูกด้านมืดณจิตใจเข้าครอบงำควบคุมตัวเองไม่ได้แถมยังเกือบลงมือไส้กรอกยัดเข้าขนมปังกับเจ้าหญิงอูงูอีกโชคดีที่ปู่กระเบนขาวมาช่วยสะกดพลังไว้ได้ทันพร้อมยังพูดเตือนสติจนปาลีสำนึกได้ว่าถ้าเขายังทำแบบนี้เขาก็ไม่ต่างอะไรกับพวกโจรสลัดจอมชั่วช้าทำให้ปารีตัดสินใจจะไม่เรียนดูหลำด้านมืดต่อแต่สิ่งที่ปารียังสงสัยนั่นคือปู่กระเบนดำทำอะไรผิดถึงต้องมาถูกขังแบบนี้ปู่กระเบนขาวจึงอธิบายว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนกระเบนดำนั้นเป็นครูฝึกทหารของลังกาสุกะแต่กลับลักลอบได้เสียกับนางสนมของกษัตริย์คือแอบคบกับเมียน้อยเจ้านะครับมิหนำซ้ำกระเบนดำยังได้รับคำสั่งให้ลอบปลงพระชนกษัตริย์บาฮาดูและแน่นอนครับตาดำแกทำสำเร็จถือเป็นการกบฏต่อแผ่นดินมีความผิดสูงสุดนั่นจึงเป็นสาเหตุให้ปู่กระเบนขาวต้องขังแกไว้ในถ้ำเพื่อชดใช้ความผิดที่กระทำในอดีตนั่นเอง หลังจากนั้นในคืนถัดมา ปารีกับเจ้าหญิงอูงูก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของอะไรบางอย่าง แล้วความจริงก็ถูกเฉลย แท้ทรูแล้ว ปู่กระเบนดำก็คือปู่กระเบนขาวเองนี่แหละ ถึงว่าหน้าเหมือนกันแท้ ทั้งสองคือคนคนเดียวกันมาโดยตลอด ตอนนี้แกบ้าคลั่งจนควบคุมตัวเองไม่ได้ แถมยังเกือบพลั้งมือปิดชีวิตปาลี โชคดีที่เจ้าหญิงอูงูใช้ก้อนหินทุบหัวแกจนสลบ ปารีจึงรอดชีวิตมาได้ กระทั่งในรุ่งเช้า ปู่กระเบนขาวจึงออกมาอธิบายให้ฟังอีกรอบ ว่ากระเบนดำนั้นคือด้านมืดที่อยู่ณจุดต่ำสุดในจิตใจของแก ปู่กระเบนขาวจึงได้สร้างถ้ำอาคมนี้ขึ้นมา เพื่อกักขังตัวเองเวลาที่ควบคุมด้านมืดไม่ได้ แต่เมื่อคืนเหมือนปู่แกจะเข้าถ้ำไม่ทัน เรื่องถึงได้เป็นแบบนี้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปู่กระเบนขาวจึงตัดสินใจจะสอนวิชาดูหลำขั้นสุดยอดที่แท้จริงให้กับปารี เพราะปู่กระเบนขาวไม่อยากให้ปารีถูกด้านมืดเข้าครอบงำแบบแก สอนตั้งแต่แรกก็จบแล้วปู่ซึ่งการฝึกเริ่มขึ้นแทบจะทันที อย่างที่บอกดูหลำขั้นสุดยอด นั้นเป็นการฝึกจิตใจให้ว่างเปล่า เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับทะเล ปารี training ด้วยการทำสมาธิใต้น้ำเป็นเวลานาน จนกระทั่งจิตใจของเขาเริ่มสงบ ไฟแค้นในใจเริ่มมอดดับ ด้วยน้ำทะเลที่บริสุทธิ์ เขาสามารถพูดคุยกับปลาและหายใจใต้น้ำได้อย่างอิสระ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ดูหลำขั้นสุดยอดที่สมบูรณ์แบบ การฝึกวิชากินเวลานานเป็นเดือน ถึงแม้การ train มันจะเหนื่อยล้าแสนสาหัส แต่ปารีก็ยังมีคนคอยเติมพลังให้ไม่ขาด เพราะตอนนี้ปารีกับเจ้าหญิงอูงูนั้นได้ตกหลุมรักกัน ก็แน่ละหนุ่มสาวหน้าตาดีอยู่ด้วยกันบนเกาะเป็นเดือนๆมีหรือจะรอดและแล้วหน้ามรสุมก็ได้ผ่านพ้นไปทำให้เจ้าหญิงอูงูต้องการเดินทางกลับลังกาสุกะ ซึ่งปารีก็อาสาจะไปส่งคนรักของตน พอถึงรุ่งเช้า ปารีได้พาเจ้าหญิงนั่งเรือออกทะเลไปอย่างราบรื่น ทั้งคู่แลกของดูต่างหน้าไว้ให้กันและกัน แต่ในตอนนั้นทั้งสองก็ได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังมาจากเกาะของอีกาดำ เพราะตอนนี้ลิ่มเคียมได้สร้างปืนใหญ่แบบใหม่ให้พวกสลัดสำเร็จแล้ว นั่นทำให้ทั้งสองตัดสินใจจะบุกเข้าไปทำลายปืนใหญ่ของพวกมัน และช่วยลิ่มเคียมออกมา เป็นเวลาเดียวกันที่หน่วยรบพิเศษของยะรัง ได้บุกมายังฐานของพวกอีกาดำพอดี พวกเขากระจายกำลังทำตามแผนที่ซ้อมกันมาทั้งเดือนได้อย่างเป๊ะมากๆ แยกกันวางระเบิดตามจุดต่างๆ และหาทางช่วยลิ่มเคียมกับน้องสาวออกมา ปฏิบัติการครั้งนี้ดูเหมือนจะไปได้สวย แต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกเจอตัว และโดยจำนวนที่น้อยกว่า ทหารของยะรังบางส่วนพลาดท่าเดี้ยงคาที่ แต่ยังดีที่ยะรังสามารถช่วยลิ่มเคียมออกมาได้ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อลิ่มกอเหนียว น้องสาวของลิ่มเคียมได้ตัดสินใจลาโลกด้วยตัวเอง เพราะเธอไม่อยากอยู่เป็นภาระให้พี่ชายของเธอ ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ลิ่มเคียมร้องไห้ปานใจจะขาด แต่เขาจะไม่ยอมให้ชีวิตของน้องสาวต้องตายเปล่า ลิมเคียมรีบตั้งสติและช่วยยะรังวางระเบิดเพื่อทำลายที่นี่ให้สิ้นซาก ส่วนทางปารีกับเจ้าหญิงอูงูที่รอบเข้ามา ก็บังเอิญมาพบกับทีมของยะรังเข้าทำให้ทุกคนร่วมมือกัน จัดการพวกตัวประกอบไปอีกหลายคน แต่แล้วพวกเขาก็ถูกราไวกับซาเลมเข้าเล่นงานทำให้แผนวางระเบิดถูกขัดขวาง ทหารของยะรังทุกคนถูกสังหารสิ้นไม่มีเหลือ ขนาดตัวยะรังเองก็ยังเกือบไม่รอด ส่วนปารีพระเอกของเราก็โดน damage บาดเจ็บ เขาจึงยอมเสียสละอยู่จุดระเบิด ให้ทุกคนที่ยังรอดหนีกลับลังกาสุกะ เจ้าหญิงอูงูปวดร้าวเกินจะบรรยาย ที่ต้องทนเห็นคนรักยอมตายต่อหน้าต่อตา และแล้วปารีก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายจุดระเบิด จนฐานของอีกาดำก็ตุ้มราบเป็นหน้ากลอง ทางปารีที่บาดเจ็บสาหัสก็โดนแรงระเบิดกระแทกใส่จนตกน้ำหายไป ส่วนเจ้าชายราวัยก็ถูกเอฟเฟกต์ระเบิดเข้าเต็มๆทำให้เขาเสียชีวิตคาที่ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้น เมื่อปู่กระเบนขาวได้โผล่มาพร้อมทั้งใช้วิชาดูหลำด้านมืดปั๊มหัวใจช่วยชีวิตราวัยเอาไว้ แน่นอนว่าท่านผู้ชมต้องงงว่าแกช่วยคนเลวทำไม คืออย่างนี้ครับ จริงๆแล้วราวัยนั้นเป็นลูกแท้ๆของปู่กระเบนขาวกับนางสนมในวังนั่นเอง ตอนนี้ปู่กระเบนขาวได้ตัดสินใจยอมแพ้แก่ด้านมืด กลายเป็นกระเบนดำและเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดเพื่อช่วยลูกชายของตนยึดลังกาสุกะ จากนั้นกลุ่มโจรสลัดอีกาดำก็เร่งกู้มหาปืนใหญ่อีกครั้ง โดยรอบนี้ปู่กระเบนดำจะเป็นคนลงมือเอง ซึ่งระดับพลังดูหลำที่มหาศาลของแกก็สามารถกู้มหาปืนใหญ่ในตำนานขึ้นมาได้สำเร็จทำให้ในตอนนี้กองทัพโจรสลัดของลาไวแข็งแกร่งเกินจะต้านทานไหว ส่วนทางลังกาสุกะ หลังจากที่เจ้าหญิงอูงูต้องสูญเสียปาลีไป พระองค์ก็ทรงตัดสินพระทัยยอมแต่งงานกับเจ้าชายปาหังเพื่อช่วยเหลือบ้านเมือง โดยการแต่งงานจะถูกจัดขึ้นที่นครปาหังทำให้เจ้าหญิงจำเป็นต้องเสด็จออกจากลังกาสุกะ ส่วนลิ่มเคียมก็รับคำสั่งจากองค์รายาฮีเจา เขาจึงเร่งสร้างมหาปืนใหญ่แบบใหม่ขึ้นมาถึง2กระบอก จากนั้นเวลาก็ผ่านไปราว2 เดือน กองทัพโจรสลัดของราวัยได้บุกเข้าประชิดกำแพงเมืองลังกาสุกะอย่างรวดเร็ว ทั้งองค์รายาฮีเจาและเจ้าหญิงบิรู ถึงแม้จะเป็นสตรีก็ไม่เคยกลัวสงคราม ทั้งสองสวมชุดเกราะออกศึกพร้อมประจันกับศัตรู โดยมียะรังทำหน้าที่เป็นแม่ทัพคอยสั่งการทหาร พวกเขาพยายามใช้ปืนใหญ่ธรรมดายิงต้านพวกโจรสลัด เนื่องจากลิ่มเคียมนั้นยังสร้างมหาปืนใหญ่ไม่เสร็จทำให้การศึกครั้งนี้ลังกาสุกะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเหล่าโจรสลัดนับร้อยๆพากันยิงปืนใหญ่ใส่กำแพงเมืองแบบไม่ให้พักหายใจ ทหารหลายนายต่างพากันสละชีพในหน้าที่ แต่แล้วทุกคนก็เริ่มมีความหวัง เมื่อลิ่มเคียมกับทหารช่างช่วยกันขนมหาปืนใหญ่แบบใหม่ ที่แกะกล่องเหมือนเพิ่งซื้อมาจากทีวีไดเรกทั้งสองกระบอกออกมา และพลังทำลายล้างของมันก็มหาศาลถึงขนาดทำให้กองทัพโจรสลัดแตกกระเจิง ลังกาสุกะจึงกลายเป็นฝ่ายคุมเกมบ้าง แต่ตอนนั้นขุนนางฮะยีกาเด กลับแสดงท่าแท้ของมันออกมาด้วยการหักหลังองค์รายาฮีเจาเพราะแท้จริงแล้วแกคือตาแท้ๆของราไวที่แฝงตัวอยู่ในลังกาสุกะและคอยส่งข่าวให้กองทัพสลัดมาตั้งแต่ต้นเอาซะเนียนเลยตาเถ่าเอ้ยตอนนี้องค์รายาฮีเจาและเจ้าหญิงบิรูตกเป็นตัวประกันของพวกมันแบบงงๆทำให้ฝ่ายลังกาสุกะกลับมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกครั้งคุมเกมได้แป๊บเดียวเองมิหนำซ้ำราไวก็ใช้ไม้ตายขั้นเด็ดขาดสั่งยิงมหาปืนใหญ่ในตำนานใส่กำแพงเมืองอย่างบ้าคลั่งพลังทำลายของมันมหาศาลเกินจะบรรยายราวกับปีศาจแห่งวันสิ้นโลกทำให้ทุกคนบนกำแพงโดนแรงระเบิดกระเด็นไปคนละทิศคนละทางยิ่งไปกว่านั้นองค์รายาฮีเจ้าก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแถมฮายีกาเดที่โดนลูกหลงไปด้วยก็อาการร่อแร่แต่มันก็ยังพยายามจะสังหารองค์รายาทิ้งแต่โชคยังดีที่ตอนนั้นเจ้าหญิงโองูกับพระสวามีปาหังได้ยกกองทัพมาช่วยไว้ได้ทันการทำให้ในตอนนี้กองทัพของลังกาสุกะมีมากพอจะบดขยี้เหล่าโจรสลัดให้จมสู่ท้องทะเลแต่ติดปัญหาเดียวนั่นคือพวกมันยังมีมหาปืนใหญ่ในตำนานสุดอันตรายไว้ในครอบครองลิ่มเคี่ยมกับยะรังจึงนำทัพเครื่องร่อนบุกโจมตีทางอากาศโดยการทิ้งระเบิดใส่ลำเรือของพวกมันสถานการณ์สงครามตอนนี้เรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างทุ่มหมดหน้าตักทัพอากาศของยะรังสามารถเก็บเรือของสลัดไปได้หลายลำแม้แต่เรือของซาเลมก็พลาดท่าโดนระเบิดของยะรังเล่นงานจนตุยกระจายไปในทะเลส่วนลิ่มเคียมที่พยายามฝ่าเข้าไปทำลายมหาปืนใหญ่ก็ล้มเหลวพลาดท่าตกน้ำไปซะก่อนสงครามไม่มีทีท่าจะจบสิ้นและยืดเยื้อพรากชีวิตทั้งสองฝ่ายต่อไปเรื่อยๆกระทั่งวีรบุรุษแห่งเกลียวคลื่นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อหยุดสงครามปารีที่รอดตายจากเหตุการณ์ถ้ำระเบิดได้ขี่กระเบนโผล่ขึ้นมายุติทุกอย่างโดยการใช้วิชาดูล้ำขั้นสมบูรณ์ควบคุมวานยักษ์เข้าถล่มเรือรบของราไวจนพังพินาศแม้แต่ปู่กระเบนดำก็มิอาจต้านทานพลังของปารีในตอนนี้ได้กองทัพโจรสลัดของราไวและมหาปืนใหญ่ในตำนานได้จมลงสู่ก้นมหาสมุทรที่หนาวเหน็บทำให้ลังกาสุกะเป็นฝ่ายชนะในสงครามครั้งนี้ส่วนปารีตอนนี้จิตใจของเขาว่างเปล่าบริสุทธิ์อีกทั้งยังควบคุมสัตว์ทะเลน้อยใหญ่เปรียบดังเจ้าสมุทรก็ได้กลับลงสู่ท้องทะเลและหายตัวไปตลอดกาลไม่มีใครรู้ว่าเขาจะไปที่ไหนหรือตั้งใจจะทำอะไรต่อเหลือไว้เพียงแค่ตำนานเล่าขานแบบปากต่อปากถึงมหาบุรุษผู้หยุดสงครามลังกาสุกะ หลังจากศึกสุดท้ายจบลงองค์รายาฮีเจ้าก็ได้สิ้นพระชนในสนามรบอย่างสมพระเกียรติของวีรสตรีทำให้เจ้าหญิงบีรูจำต้องขึ้นรั้งตำแหน่งเป็นรายากษัตรีแห่งลังกาสุกะองค์ใหม่และของแผ่นดินโดยธรรมเรื่อยมาเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนแล้วหนังของเราก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับปืนใหญ่จอมสลัดแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.6 คะแนน ส่วนทางเว็บมะเขือเน่าหรือ Rotten Tomato ฝ่ายนักวิจารณ์ไม่มีการลงคะแนนใดๆ แต่ฝ่ายคนดูทั่วไปอยู่ที่ 40% เกร็ดความรู้เล็กน้อย ข้อที่ 1 ปืนใหญ่จอมสลัดเข้าฉายในวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2551 และกำกับโดยคุณอุ๋ยนนทรีนิมิตบุตร ข้อที่ 2 หนังเรื่องนี้ใช้ทุนในการสร้างไป 140 ล้านบาท แต่สามารถทำรายได้ไปเพียง 74.8 ล้านบาททั่วประเทศเท่านั้น เป็นสาเหตุให้เราอดดูภาคต่อไปโดยปริยาย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะตามมาในอนาคต หากมีข้อติชม ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ด้วยรักและอาลัย เมฆวินัยไกรบุตร